สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดนะจ๊ะ ตอนนี้สภาพคงจะไม่ไหวแล้ว ฝนฟ้ากำลังมาอย่างแรงเลยจ้ะ ลมแรงด้วย ตอนนี้นะนะ ลมแรงมากเลยนะจ๊ะวันนี้ โอ้โห ไหวไหม ไหวไหม ตอนนี้นะจ๊ะ เนี่ย สบายสบายใจแจ๋มดก็ถ่าย อ่า บริเวณแถว อ่า หน้าร้านนี่แหละจ้ะ วันนี้มันเป็นวันเข้าพรรษาด้วยเนาะ ความเคลื่อนไหวของเมฆนะคะ พี่น้องนู่นค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ เขาลอยไปแบบเร็วๆมากเลยนะคะ คิดคาดว่าวันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองแน่ๆเลย ดูภาพบรรยากาศ ดูลมพัด ดูผ้าใบ นะคะ ปลิว ปลิวอย่างแรงเลยนะพี่น้อง ถ่ายแถวๆหน้าร้านนี่แหละจ้ะ หน้าร้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดูกันชัดๆเลยนะคะ ดู ดูเมฆลอยผ่านไป ผ่านไปอย่างเร็วเลยค่ะพี่น้อง สบายๆแต่จะมดถ่ายให้ดูเลยค่ะ ดูเมฆลอยไปเลยนะคะ นู่นนะคะ ดูความเร็วของแรงเลยนะคะ ของแรงลมไปนะคะ นู่น อย่างเร็วด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะ ไปอย่างเร็วเลยค่ะ ใจแต่มดยืนอยู่อย่างเงี้ย จะต้านลมแรงลมแทบจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ <laughs> ลมมาแรงมาก ดูดิสายไฟอะโยกไปหมดเลย ดูความแรงของลม พัดคืออย่างแรงเลยนะจ๊ะ ดูสิ ดูสิ โอ้โห ลมแรงมาก แรงมากๆเลยจ้า เริ่มลงเม็ดลงแล้ว วันนี้เป็นวันวันหยุดวันเข้าพรรษา ผู้คนก็ไม่ค่อยมาเดินตลาดมากเท่าไหร่ อีกอย่างฝนฟ้าก็เริ่มจะมาเมฆฝนก้อนเบ้อเร่อเลยจ้ะพี่น้อง ลมแรงด้วย สบายๆแต่แจ๋มดก็จะถ่ายภาพบรรยากาศ อ่าภายในบริเวณ ที่แจ๋มดอยู่นี่นะคะ ดูดูลมแรงดูสภาพลมค่ะ บริเวณที่แจ๋มดอยู่นี่คือเป็น อ่าเป็นย่านชุมชนย่านตลาด อ่าใน อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะคะ แถวนี้นะคะเขาเรียกว่าตลาดออมสิน ตลาดบริบูรณ์ แล้วก็ตลาดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ หรือตลาดราชวงศ์นะคะ ดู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 ลมแรงมากๆเลยนะคะ ไหวไหมพี่น้อง มองตรงจุดนี้ก็จะเห็นนู่นนะคะ นั่นย่านตลาด ออมสินเลยนะคะ นู่นค่ะ ดูสภาพนะคะ ตอนนี้ ลมมาอย่างแรงนะคะพี่น้อง เอาไม่อยู่ต้านไม่อยู่แล้วจ้า นี่แถวที่ตลาดสบายสบายแต่ใจแก่มดอยู่นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ย่านชุมชนตลาดออมสิน ตลาดราชวงศ์และตลาด บริบูรณ์นะคะ เป็นวันหยุดค่ะ แล้ววันเข้าพรรษาด้วย ร้านค้าบางร้านก็ ปิดให้พนักงานได้หยุดกันนะคะ ความแรงของลมนะพี่น้อง เอาละค่ะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอปิดคลิปด้วยภาพบรรยากาศ อ่า ถ่ายบริเวณแถวแถว อ่า ตลาด ละ อ่า ตลาดบริบูรณ์และตลาดราชวงศ์และก็ตลาดออมสินนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน สบายสบาย เป็นวันเข้าพรรษา อาสาฬหบูชา <laughs> ผู้คนก็ไม่ค่อยมีใครมา อ่า สบายสบายแต่ตายแต่มันก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปถ่ายภาพบรรยากาศ อ่า ภายในแถวตลาด อ่า ออมสินตลาดราชวงศ์แล้วก็ตลาดบริบูรณ์นี่นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย